เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการสรุปภาพรวมตู้กาชานะครับกับการ rerun ของ สาม คนนี้นะ Discord S Not แล้วก็ Nanana นะครับสามคนนี้เป็นตัวละครจากซีรีส์สงครามเลือดพันปีนะครับแล้วก็ไม่ใช่ตู้ใหม่นะแต่ว่าเป็นตู้ rerun แล้วก็ครั้งนี้เป็นการ rerun ครั้งแรกนะครับต้องบอกเลยว่าทั้ง สาม คนยังคงเก่งอยู่ในณปัจจุบันนะยังใช้งานแบบเป็นตัวเลือกตัวแรกๆเลยนะครับซึ่งระยะเวลาของการวันวางจำหน่ายตู้นี้เนี่ยก็เริ่มวันนี้เลยบ่ายสองโมงนะครับคลิปนี้ลงเนี่ยตู้น่าจะมาพอดีนะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะหลังๆผมวุ่นวายหน่อยก็เลยแบบไม่ได้ลงคลิปแบบตรงก่อนวันที่ตู้มานะครับอาจจะลงคือแบบวันที่ตู้มาพอดีเป๊ะๆนะครับก็อยู่จนถึงวันที่หนึ่งเดือนหน้าเลยนะจนถึงหนึ่งมิถุนาบ่ายสองโมงเลยนะครับก็ เราจะได้เห็นตู้กาชาท้ายเดือนก่อนนะถ้าเกิดอ้างอิงจากระยะเวลาเนี่ยเพราะว่าประกาศตู้กาชาท้ายเดือนเนี่ยผมว่าน่าจะมาช่วงยี่สิบแปดนะครับน่าจะประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดประมาณนี้นะครับก็รอดูก่อนได้นะสำหรับคนที่ไม่รีบนะครับ ในส่วนของ rate ตู้กาชานะครับ rate เหมือนเดิมพิเศษมีตั๋วการันตีให้นะครับตามที่บอกว่าตั๋วการันตีในตู้ rerun เนี่ยมันไม่ได้มีทุกๆตู้นะครับมันจะมีแค่บางครั้งนะตู้ rerun ครั้งนั้นเนี่ยมันมาพร้อมกับแคมเปญอื่นๆนะอย่างครั้งนี้เนี่ยมาพร้อมกับแคมเปญอ่าหนึ่งร้อยล้านดาวน์โหลดนะครับมันก็เลยมีตั๋วมาให้ด้วยสำหรับคนที่เปิดครบ ยี่สิบห้า step นะจะได้ตั๋วไปเลือกได้ว่าอยากได้ใครก็ไปเลือกได้เลยสามคนนั้นนะครับแล้วก็ rate นะพูดถึง rate หน่อย หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับรูด rate หนึ่งจุดห้า ไฮไลท์ สี่จุดห้า นะครับการันตีทุกๆ step ที่ห้านะครับตามที่บอก step ที่ยี่สิบห้าคุณจะได้ตั๋วไปเลือกนะครับในส่วนของภาพรวมตัวละครนะเอาเข้าจริงผมมองว่าไอ้สามตัวหน้าตู้มันดูดีอยู่แล้วนะแต่ว่าตัวละครร่วมตู้เนี่ยก็เริ่มตกยุคกันแบบเห็นได้ชัดกันหลากหลายตัวแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันแบบเร็วๆเลยแล้วกันในการสรุปภาพรวมตัวละครนะอ่าเจ้า อ่ามันชื่ออะไรอะ <laughs> ลิเย่นะลิเย่ผมลืมชื่อไปซะงั้นนะลิเย่เนี่ยคือณปัจจุบันไม่ได้เก่งอะไรแล้วนะเล่นทั่วไปนะครับภาพรวม gameplay เนี่ยดูดีผมชอบเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แรงพอที่จะไปเล่นดันยากๆได้ในณปัจจุบันอารมณ์เหมือนมาสกิมาสกิผมว่าภาพรวมก็ดูดีแต่ว่าไม่เก่งพอที่จะไปเล่นดันยากๆได้นะครับไม่ได้เป็นตัวแบกในเรื่องของคอนเทนต์ดันยากๆอ่ะพวกตีกิวหรือว่า Limit Breaker Quest เนี่ยไม่ค่อยไหวนะถ้าเกิดไปเล่นดันที่ไม่ได้ยากเกินไปก็ยังเล่นสนุกอยู่สำหรับสองคนนี้นะครับอาอิชิดะเป็นตัวละครที่ช่วยในการฟาร์มน้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่แล้วก็หยาดน้ำฟาร์มสามอย่างเลยนะครับภาพรวม gameplay อาจจะไม่ได้ดูดีมากแต่ก็ ไหวในเรื่องของคอนเทนต์ในการฟาร์มนะเพราะคอนเทนต์การฟาร์มมันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับเมื่อกี้ผมตกเรื่องของมาสกิคือลิงก์ดีมากเลยนะลิงก์มาสกิเนี่ยเกี่ยวกับสายโจมตีปกติคือมันดีมากเลยมันได้ถึงสองค่าพลังสองลิงก์ไปเลยนะครับแล้วก็แบมบี้นะครับตัวนี้เนี่ยน่าสงสารสุดละนะเป็นตัวละครที่ออกแบบมาเอาไว้กระทืบบอสในการตีกิลนะครับแต่ว่าณปัจจุบันคือ skill แบบน้องเนี่ยมันใช้งานไม่ดีแล้วนะยิ่งเป็นสถานะติดไฟเนี่ยไม่ดีเลยเพราะว่าบอสเนี่ยมันมี super armor คุณจะหาจังหวะตั้งป้อมยิงบอสแบบเมื่อก่อนเนี่ยแบบจัดแบบจัดเต็มเนี่ยไม่ได้แล้วนะคุณยืนยิงอยู่บอสมันวิ่งมาตบคุณได้เลยเพราะบอสมันไม่ชะงักมันมี super armor นะครับตัวนี้เลยผมมองว่า เอาไปเล่นค่อนข้างลำบาก Limit Breaker Quest ก็ไม่ตอบโจทย์ skill แบบนี้เจอบอสมี super armor ก็ไม่ไหวอยู่ดีนะผมเลยมองว่าความแรงอ่ะมันโอเคแหละแต่ว่าภาพรวม gameplay ในยุคนี้ เล่นยากจริงนะเจอบอสแก้ทางหมดเลยนะครับแล้วก็ต่อมากับอิจิเบะนะอิจิเบะผมมองว่าก็ยังไปลุยได้หลายคอนเทนต์อยู่นะตีกิ้วหรือว่า Limit Breaker Quest ผมมองว่าพอเป็นทางเลือกที่เอาไปใช้ได้ไม่ใช่ทางเลือกแรกแต่ว่าเป็นทางเลือกรองๆสำหรับคนที่ ไม่มีตัวละครนะผมมองว่ามันพอไปได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องใช้เพื่อนร่วมทีมที่ดีระดับหนึ่งด้วยนะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมี damage มีภาพรวม gameplay ที่โอเคนะครับแต่ก็ไม่ใช่แบก หนักเหมือนพวกตัวละครข้างบนอ่ะแบบพวกตัวละครใหม่ไอ้พวกนั้นมันแบกมากกว่านะครับอิจิโกะจะอารมณ์คล้ายๆกับอิจิเบะเลยครับนะไม่ใช่แบบแบกเหมือนตัวยุคใหม่ที่แบบใหม่ล่าสุดแต่ว่ามันยังคงพอไปเล่นคอนเทนต์ระดับสูงได้อยู่ไอ้พวกตีกิล Limit Breaker Quest เนี่ยพอเป็นตัวละครทางเลือกได้อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวละครหลักตามที่บอกยังดีทั้งสามเลยนะปัจจุบันเนี่ย เจ้า ดิสคอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในสองตัวละครที่สังหารมนุษย์เก่งที่สุดในเกมนะครับก็จะมีดิสคอร์กับซุยฟงนะดิสคอร์เนี่ยเก่งมากในการตีมนุษย์นะครับอีกอย่างหนึ่งการสังหารมนุษย์ตามที่บอกมันตัวเก่งๆน้อยนะมีแค่ซุยฟงกับเจ้าดิสคอร์สองคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเวลาคุณเจอพวกคอนเทนต์แบบตีกิวติดแน่นอนนะใครไม่มีซุยฟงกับดิสคอร์ผมบอกเลยว่าโอกาสผ่านค่อนข้างยากเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวละครในการตีเผ่ามนุษย์ระยะประชิดเนี่ยมันน้อยตามที่บอกนะครับและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไปเจอในเรื่องของ Limit Breaker Quest โอ้โหหืดขึ้นคอผมบอกเลยไม่มีดิสคอร์ไม่มีซุยฟงลำบากมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิสคอร์ผมเลยมองว่าเป็นตัวละครที่สำคัญมากนะในการสังหารมนุษย์นะครับแล้วก็เก่งด้วยนะคุณดูดิมีสถานะพัดแล้วก็มี ability ความแรงต่างๆยิ่งสังหารศัตรูยิ่งเก่งมีในเรื่องของ Rampage อีกด้วยนะสังหารศัตรูเก่งขึ้นอ่ะโบนัสสังหารศัตรูก็มีนะครับแถมยกเลิก super armor อะไรพวกนี้มีนะรองรับในการลง Limit Breaker Quest อยู่แล้วตัวนี้เก่งนะเก่งกว่าหน้าตาแน่นอนหน้าตาคือโคตรประกอบแต่ว่าในเกมโคตรเก่งนะครับเรียกว่าเป็นมหาเทพอีกตัวหนึ่งก็ได้นะแล้วก็คนต่อมากับเจ้าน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 ะนานานานี้จะเป็นตัวละครเฉพาะทางเอาไว้ตีกิวนะครับแต่ว่าเก่งมากในการตีกิวชตาลิเตอร์ระยะไกลนะยิ่ง ณปัจจุบันเนี่ยผู้สังหาร Staritter ระยะไกลไม่ได้เยอะขนาดนั้น นะครับถ้าเกิดเป็นสายโจมตีปกติเนี่ยทางเลือกจะมีแค่สองคนที่ดูดีที่สุดเลยคือนานานากับแคนดิสสีฟ้านะแคนดิสสีฟ้าข้อดีคือปั้นเองกินเองได้เพราะว่ามีอามี skill ในการ super buff แต่นานานาเนี่ยไม่มีไม่มี skill ช่วย buff แต่ว่าตัวนี้เนี่ย เป็น damage ของสายโจมตีปกติอะเป็น damage ต่อเนื่องที่มันดีมากและยิ่งปัจจุบันเวลาตีกิลนะปัจจุบันนะ ใครที่ไม่ได้ full มากอะแบบสาย skill ไม่ได้ full ขนาดนั้นอะยังต้องพึ่งสายโจมตีปกติอยู่อะผมบอกเลยว่ายิ่งณปัจจุบันอะสายโจมตีปกติมันค่อนข้างสำคัญมากเพราะว่าบอสมันมีสี่เอ็กตาเลยนะครับมันลากยาวถึงสี่เอ็กตานานานาเนี่ยมันช่วยสู้กับบอสได้ดีด้วยเพราะว่าอะไรเขามีสถานะติดเหน็บชาแบบ plus นะครับข้อแรกเลยคือมันไม่แย่งมันไม่แย่งกันกับเพื่อนนะมันทำให้บอสติด อ่าคุณจะแปะสถานะอื่นก็ได้มันไม่แย่งกันนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างคือนานาเนี่ยมันมีโอกาสแปะไอ้พวกเผ่าควินซี่เนี่ยไอ้พวกเผ่าสตาริเตอร์มันติดควินซี่อยู่แล้วมันติดง่ายขึ้นพออีไฟติดเหน็บชาคุณเล่นง่ายขึ้น นะครับไอเนี้ยคือข้อดีมากๆของนานานานะเป็นตัวละครตีกิลที่เก่งเลยในการตีกิลสตาริเตอร์นะครับแล้วก็คนสุดท้ายกับเอสนอตคนนี้โคตรเก่งในการตีอารันคาคุณจะไปตีกิลหรือจะไป Limit Breaker quest ได้นะแต่ว่า Limit Breaker quest อาจจะ อ่ารำคาญนิดนึงในเรื่องของการ reload cooldown skill นะเพราะว่า skill สองมันจะช้านิดหนึ่งนะตัว S Not เนี่ยเขาจะเป็น skill debuff นะ skill ที่สองนะครับมันจะโหลดช้านิดหนึ่งแต่ว่าภาพรวมในการเล่นไม่แย่นะครับ skill หนึ่งเนี่ยแรกๆผมไม่ค่อยชอบนะคือมันมีความช้านั่นแหละแต่ว่า ประสิทธิภาพในการเคลียร์มอนหมู่ผมว่ามันโอเคมันกว้างนะครับภาพรวมเป็นตัวละครตีกิลที่ดีมากเพราะว่ามาพร้อมกับสามความสามารถในการ debuff ศัตรูนะครับทั้งปุ่ม อี เอ็กซ์ ทั้ง skill สองแล้วก็ทำให้ตายนะมัน debuff ให้ศัตรูเนี่ยอ่อนแรงแบบ ค่าป้องกันหายอ่ะนะแล้วมันมีสถานะติดอ่อนแรงอีกเจ้า S Not มันทำให้ศัตรูเนี่ยยิ่งยุ่ยเข้าไปอีกนะถือว่าเป็นตัวละครที่ทำออกแบบมาตีกิลได้ดีนะครับเพราะว่ามันมีสาม debuff อ่ะเออสาม debuff เลยนะมันเป็นหนึ่งในการตีกิลอารันคาที่ง่ายที่สุดละสรุปภาพรวมตู้กาชา rerun ครั้งนี้นะครับกับสามตัวละครที่เพิ่งจะมา rerun ครั้งแรกเนาะก็ตามที่บอกนะครับตู้นี้ของดีนะครับสามคนนี้เนี่ยดูดีแน่นอนนะครับยังเป็นตัวละครที่ได้ใช้งานอยู่นะครับแล้วก็เป็นทางเลือกแรกๆด้วยนะเพราะว่าเผ่ามนุษย์เผ่าสตาริเตอร์ระยะไกลเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าตัวเลือกน้อยมากอารันคาตัวเลือกอาจจะเยอะกว่าสองเผ่านี้ก็จริงแต่ต้องบอกเลยว่ามี S Not มันสบายกว่าทุกตัวละครที่คุณเอาไว้ตีกิวอารันคาแน่นอนนะครับมันสบายมากๆนะตัวนี้คือมันโหดมากอ่ะมือมันโหดแบบโคตรโหดอ่ะในการตีกิวนะตอบโจทย์ในการตีกิวมัน burst damage ได้ดีมากๆในการตีกิวนะครับก็แนะนำครับสำหรับตัวนี้ผู้เล่นใหม่ผมแนะนำเหมือนกันนะสักห้า step สิบ step ขึ้นอยู่กับงบของเพื่อนๆงบเยอะก็สักสิบนะครับอ่าบางคนเนี่ยชอบเข้าใจผิดว่าเวลาผมเชียร์ตู้เนาะแบบว่าของมันดีเนี่ยไม่ใช่ผมเชียร์จนต้องแบบต้องกดให้หมดจนกว่ามันจะต้องได้นะเออบางทีคุณกด ห้าพัน เนี่ยกดหมดเนี่ยไม่มีตั๋วการันตีเผลอๆคุณได้ตั๋วการันตีมาคุณยังไม่ได้ครบสามตัวก็มีนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักยอมแพ้ ด้วยเพราะฉะนั้นคุณตั้งงบไว้ด้วยว่าคุณไหวเท่าไหร่ถึงเกณฑ์ยอมแพ้นะถ้าเกิดยังไม่อยากยอมก็กดสักหนึ่งสักสองนะแล้วก็ยอมได้แล้วนะครับอย่าไปแบบฝืนมากเดี๋ยวหมดตัวนะเห็นผมบอกเฮ้ยตู้นี้ดีตู้นี้ดีล่อกดทุกตู้แบบ มันกดได้แหละครับกดทุกตู้ได้แต่ว่าคุณตั้งงบด้วยไม่ใช่แบบกดสุดทุกตู้ไม่ไหวนะครับเออคือตัวมันดีจริงแต่ว่าคุณจะได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องอ่าดูงบแล้วก็ดูภาพรวมด้วยว่าคุณอ่ะอยากได้ตัวละครแบบไหน นะครับอ่ามันดีหมดแต่ถ้าเกิดคุณผ่านอยู่แล้วคุณผ่านมนุษย์อยู่แล้วคุณผ่านอนันต์คายอยู่แล้วผ่านสตาร์เลเตอร์อยู่แล้วไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับเอาที่คุณติดแล้วก็ไปใช้เพชรน่ะในการอุดช่องว่างตรงนั้นนะเอาให้มันแบบเล่นง่ายขึ้นก็พอ นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับตู้กาชานี้ใครที่จะเปิดก็ขอให้โชคดีนะส่วนตัวผมผมมีสองคนละผมมีทั้ง Discord ทั้ง S Not S Not นี่โชคดีไปเปิดตู้แยกมาได้สบายๆ easy เลยนะครับส่วน Star Letter ไกลนี่ผมไม่มีปัญหาละนะครับตอนนี้ก็ยังผ่านได้อยู่นะแต่ถ้ามีนานามันก็จะเก่งขึ้นแหละอาจจะหยอดสักหนึ่ง เล่นๆขำๆนะต้องรอดูอีกทีหนึ่ง <laughs> แต่น่าหยอดนะน่าหยอดแบบเล่นๆขำๆสักหนึ่งได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันนะเพราะว่ามีอยู่แล้วนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยเนาะและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาท เท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะส่วนเปิดหนึ่งดอกที่ผมว่ามาเนี่ย ถ้าได้ห้าดาวเดี๋ยวลง short ถ้าไม่ได้ก็ไม่ลงแล้วกัน <laughs> เออไม่รู้จะลงทำไมเธอได้สีทอง <laughs> โอเคเจอกันใหม่ขอให้ทุกคนโชคดีในการเปิดกาชานะครับ